โอ้ย มื้ออื่นนี่เราสิไปหาผู้สาวบ่น้อวะ บ่ลืมไปว่าแฟนบ่มีเนาะ สิไปหาผู้ใดได้เนาะ ดมยาดมนี่ล่ะวะ แก้มก็บ่ได้หอม ดมได้ดมยาดมนี่ล่ะ โอ้ เมื่อย ผู้สาวก็บ่มีให้กำลังใจเลย อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับ บอลกิตตินันท์แฟนเพจนะครับ ผมสร้างรายได้นะครับ ผมจะเป็นผู้หัวเราะให้ เป็นผู้สร้างหัวเราะให้ อ่า มันบ่มีหยังดอกพี่น้อง ผมได้ อ่า ได้ความรู้จากพี่ก็อดซิลล่านะครับ อย่าลืมไปกดติดตามเพิ่นแหน่เด้อครับผม ผมบอลกิตตินันท์นะครับผม อย่าลืมไปกดบอลกิตตินันท์แฟนเพจนะครับนะ ผมอาจสิเว้าบ่เก่งเว้าบ่ชัดนะครับ แต่ผมก็ทำด้วยใจ ทำด้วยหัวใจของผมเองนี่แหละ แต่ว่าผู้สาวก็บ่มีซั้นเดะเดี๋ยวนี้อยากได้ผู้สาว คันผู้สาวเห็นคลิปเนี่ย คอมเมนต์มา สิทักไป แล้วสิขอเป็นแฟน พู้นแหล้ว แฟนบ่ว่าบ่น้อ <laughs> เสียงหัวไหม <laughs> เอาละ เอาละ โอ้ย เซาหัวได้แล้ว อย่าฟ้าวหัวเราะหลาย โอ้ย มันบ่มีหยังหัวเราะดอก คลิปข้อยนี่มันเป็นคลิปบ้าๆเบ้อๆไป อยากหยังก็หัวเราะ <laughs> ว่าซั้น แฟนบ่ว่าบ่ นี่ล่ะ คุยนำอ้ายแหน่ ฮักอ้ายแหน่ล่ะ ชีวิตคนเรามันต้องสู้ตั่วพี่น้องเอ้ย เราต้องหาสร้างรายได้ หาคลิปมาสร้างรายได้เอาเอง ผู้ใดสิว่าหยังก็ช่างมันเถาะ อย่าไปเกี่ยวข้องนำมัน เราทำตัวเองให้มันซะก่อนเด้อ ทำตัวเองให้มันดี สร้างรายได้ให้มันได้ตั่ว หาเงินให้พ่อแม่ได้ใช้ตั่ว หาให้เจ้าของก็ได้ตั่วน่ะ เฮ็ดไปตลอด ได้ผู้ติดตาม ได้ เอฟ ซี พร้อมตั่ว เอฟ ซี ก็หลายหั้นตั่ว ผมก็สิเฮ็ดไปน่ะ ใคร เอฟ ซี บอลกิ กิตตินันท์ อ่า ใครเป็น เอฟ ซี บอลกิตตินันท์ขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> ว่าซั้น เฮ้ย บอลกิตตินันท์แฟนเพจนี่ เปลี่ยนชื่อดีบ่น้อ บอล บอลเสียงหัวเนาะ คือสิคือเนาะ <laughs> ว่าซั้น เอาบอลกิตตินันท์แฟนเพจนี่ล่ะ หรือสิเอาบอลเสียงหัวนี่ล่ะเนาะ คือสิม่วนเนาะ เอาล่ะ เอาล่ะ อย่าเปลี่ยนดู๋หลายเขาสิว่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ เดี๋ยวก็บ่ติดตาม เดี๋ยวผู้ติดตามก็หายอีกละ <laughs> เอาพี่น้องครับ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสร้างหัวเราะใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย